สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาเจอกับ Honey Passion Fruit หรือเราเรียกว่าเสาวรส น้ำผึ้งพันธุ์สีเหลือง ก็ก่อนอื่นเนี่ยนี่คุณหนูจะให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ มาใกล้เลย อันนี้ก็ใกล้สุกแล้วนะคะ เริ่มออกเป็นสีนวลๆแล้ว ลักษณะผลของเขานะคะจะเป็นกลมแบบนี้เลยค่ะ แล้วสีเหมือนเลมอนหรือสีเหมือนน้ำผึ้งกลิ่นของเขาจะหอมคล้ายน้ำผึ้งเขาอุ้ยมดส้ม เขาเลยเรียกว่าเสาวรสน้ำผึ้งนะคะ นี่ทุกคนดูดอกเขา แล้วก็เป็นพันธุ์ที่ปลูกง่าย ต้านกับโรคแมลงได้น้อยนะอ่ะเดี๋ยวคุณหนูขออนุญาตนะโอ้ย มดส้มมดส้ม พันธุ์เนี้ยมีมาตั้งแต่ว่าสมัยที่เมืองไทยเราเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยเสาวรสจะมีเยอะที่ต่างประเทศเนาะแล้วก็เขาก็จะนิยมปลูกกันเพื่อเป็นในโรงงานอุตสาหกรรม แล้วเอามาทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ น้ำเสาวรสที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมแล้วมันจะเปรี้ยวมาก หลังๆเนี่ยไต้หวันเขาก็พัฒนาสายพันธุ์นี้นะคะ ให้มาเป็นแบบมีรสหวาน แล้วก็เนื้อเขาเยอะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยทุกคนเมื่อกี้คุณหนูทานกับคุณลุงเนาะข้างบนบ้าน แล้วก็ลงโพสต์ภาพนิ่งไปแล้ว แล้วที่สำคัญคือเขาปลูกง่าย ระยะของการปลูกเสาวรสก็ไม่ใช่เป็นเรื่องยาก ทีนี้สายพันธุ์เนี้ยตอนนี้ที่โดดเด่นจะมีที่ไหนรู้ไหมคะ ราชบุรีกับเชียงใหม่ สองสายพันธุ์นี้จะโดดเด่นมาก แล้วก็เกษตรกรก็นิยมเอามาปลูกคุณหนูขออนุญาตขยับนี่นะอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นเขากัน ลักษณะของต้นเสาวรสนะคะ นี่โรงเรือนเสาวรสคุณหนูดูสิคะเห็นไหม เนี่ยช่วงนี้คุณหนูตัดแต่งกิ่งเนาะ แล้วมันก็จะออกดอกเต็มเลยค่ะ ออกดอกอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้ดอกไม่บานเมื่อเช้าก็จะเริ่มบาน นี่ค่ะ แล้วก็วิธีปลูกก็คือ ถ้าเกิดใครอยาก1ไร่เนี่ยมันปลูกได้400ต้นเนาะแล้วก็เว้นเมตร1เมตร ก็ให้ปุ๋ยธรรมดาค่ะ เหมือนที่คุณหนูปลูกพืชโดยทั่วไป แต่ว่าที่สำคัญคือเราต้องทำค้างให้เขาค่ะ พอทำค้างให้เขาเสร็จเนี่ยเขาก็จะห้อยมาเป็นลูกๆเนาะ ก็รอบที่แล้วคุณหนูไม่ทันกระลอก แล้วก็คงเหลือไว้แบบห่อได้แค่4ลูก นี่ทุกคนคุณหนูจะให้มาดูดอก อันนี้คุณหนูปลูกแล้วคุณหนูก็ปลูกไอ้นี่ด้วย นี่ดูดอกเขา ดูดอกเห็นไหม แล้วก็เนี่ยน้องผึ้งอุ้ยน้องผึ้งเขาเจอมดแดง <laughs> ไอ้นี่ไป นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ นี่ อันนี้คือโรงเรือนของคุณหนูทั้งหมดนะคะ ที่เป็นพันธุ์สีนี้ ส่วนพันธุ์สีขาว สีม่วงก็จะอยู่ข้างหน้า เพราะคุณหนูกลัวว่าเขาจะมาผสมปนกัน นี่ก็จะเป็นเสาวรสทั้งโรงเรือนแล้วก็ใหญ่กำลังออกดอกเต็มไปหมดเลยก็มาเล่าให้ฟังว่าที่คุณหนูปลูกพันธุ์นี้เพราะว่า มันมีน้ำหนักแล้วมันก็ราคาดี ตอนนี้ราคาขายในท้องตลาดเป็นที่นิยมของคนที่รักสุขภาพเนาะแล้วก็ทานโดยที่ถ้ามันแก่จัดนะคะ มันแก่จัดมันหอมมันสุกแล้วเนี่ย มันจะเขาเรียกว่าไม่ต้องใส่ น้ำตาลเลย หรือไม่ต้องใส่น้ำผึ้งเลย โอ๊ย <laughs> มีน้องหมากระโดดอะแต่เมื่อเช้า Kru~noo ก็ทำใส่น้ำผึ้งไปเนาะอ่ะสำหรับเกษตรกรใครที่สนใจเนาะแล้วอยากทำตัวนี้ Kru~noo แนะนำอ่ะเดี๋ยว Kru~noo จะเล่าให้ฟังเนาะว่าทำไม Kru~noo ถึงสนใจแล้วก็ทำตรงนี้แล้วมาพูดคุยกัน อ่ะอันนี้นะก็ เดี๋ยว Kru~noo จะผ่าให้ดูนะคะ Kru~noo จะผ่าให้ดูตรงนี้เนาะ แล้วก็ Kru~noo ก็คือด้วยความที่รสชาติของเขาเนี่ยจริงๆ Kru~noo ก็มีน้ำผึ้งมาด้วย เมื่อก่อนอะ Kru~noo เก็บเขาไม่แก่จัด แล้วรอบนี้ Kru~noo ก็เลยเก็บเขาแก่จัดเนี่ยลูกของเขายังมีตรงนี้นะคะ ให้ดูลูกเนาะอ่ะเรามาใกล้ตรงนี้เพราะตรงนี้จะเยอะมากมีอีก 4-5 ลูก ตรงนี้นะพอเราเก็บแก่จัดอะมันก็จะทำให้เราอะ ทานแล้วมันจะหอมเดี๋ยว Kru~noo จะผ่าให้ดู นะคะ แล้วข้างในเขาเป็นสีส้มทุกคน Kru~noo ทานแล้วหูยหอมมาก เนี่ยดูดิแล้วแค่ผ่านะทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะฉ่ำไหม ขอจิ้มกล้องหน่อย <laughs> นี่เห็นไหมคะ แล้วมันเป็นเนื้อสีส้มค่ะทุกคน ทุกคนค่ะเห็นปะมันเป็นเนื้อสีส้ม เห็นไหม เป็นเนื้อสีส้มอ่ะเป็นสีทองอ่ะ ขออนุญาตเอาช้อน นี่เล่นกันเพียวๆเลยแล้วกัน ทุกคน เห็นไหมคะ มันอร่อย แล้วก็ มันมีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะ แล้วก็มันมีวิตามินซีสูง ใครสำหรับที่จะดูแลสุขภาพ ก็ทานเสาวรสชนิดนี้เนาะ แล้วมันเป็นอะไรที่มันต้านทานโรคได้เนาะ เราก็ปลูกง่ายแล้วก็ ถ้าคนที่ดูแลจริงๆเนี่ยหนึ่งต้น มันสามารถที่จะเก็บได้ผลผลิตถึงเท่าไหร่คะ ถึงประมาณสัก1 กิโลได้เลยนะ1 กิโลก็น่าจะประมาณ 5-6 ลูกเนาะแต่ต่อรอบต่อครั้งนะในเถาของเขาที่ยาวเนาะ แล้วก็เป็นพืชที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรที่ปลูกง่ายถ้าถามว่าต้องปลูกแบบล้มต้นออกทั้งปีไหมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาออกนะคะเพียงแค่เราตัดแต่งกิ่ง เขาเรียกว่าทำสาวพอเขาเก็บลูกได้รอบนึงแล้วล่ะเราก็ตัดเถาเขา ตัดเถาหรือใบออกช่วงตอนนี้หน้าฝนอะต้องมาตัดแต่งกิ่งนะคะไม่งั้นเขาจะเป็นเชื้อรา เพราะว่าด้วยความ ชื้นเนาะ ลำแสงของพระอาทิตย์เนี่ยไม่สามารถส่องเข้าไปถึงต้นเขาหรือลูกเขาหรือกิ่งเขามันก็จะทำให้ ต้นเนี่ยเป็นเชื้อราได้ ก็ ถามว่าจริงๆ ตอนนี้เสาวรสเป็นพืชที่ควรปลูกสำหรับเกษตรกรผสมผสานไหม Kru~noo บอกเลยแนะนำ ให้ปลูกเพราะมันสามารถเอาไปทำเป็นน้ำผลไม้ก็ได้ ขายลูกสดก็ได้ แล้วก็ยังบางคนเขาเอาไปเชื่อมนะ Kru~noo ดูคลิป เอาไปเชื่อมทั้งลูกทั้งเปลือกเนี่ยนะก็น่าทานทำเป็นเหมือนของว่างอะทำเป็นแบบ เหมือนเชื่อมทั้งลูกอะแล้วก็ทานอร่อยอร่อยตอนช่วงบ่าย ไปใส่น้ำแข็ง ก็ได้นะคะ แล้วก็ตลาดก็มีเท่าไหร่ก็ขายไม่พอค่ะเสาวรสบอกจริงนะคะ เหมือนกล้วยอีกชนิดหนึ่ง นี่คือ พืช ผลผลิตหรือว่าสิ่งที่ Kru~noo ตัดสินใจปลูก เพราะว่ามันปลูกง่าย แล้วก็ตลาดไม่มีวันเขาเรียกว่าไม่มีวันหมดไปอ่ะมันขายได้ดีเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับใครหลายคนที่กำลังจะทำเกษตรผสมผสานแล้ว อยากที่จะมีพืชเอาไว้ของตัวเอง วิธีการนะคะ Kru~noo ก็ทำโรงเรือนแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอามาปลูก แล้วก็ขยายพันธุ์โดยส่วนใหญ่เนี่ย เราอาจจะขยายพันธุ์โดยการไปซื้อกิ่งเขามาที่เขาเรียกว่าอะไร เพราะพันธุ์กล้าดีแล้วมันแข็งแรงแล้ว แต่สำหรับ Kru~noo อะแค่ตัวของ Kru~noo ขยายเมล็ดของ Kru~noo เองอะมันก็โอเคนะ มันไม่ได้มีปัญหา เราไม่ต้องถึงขนาดซื้อกล้าแบบนั้น แต่ข้อสำคัญคือเมื่อเราลงแล้วเราต้องดูแลรดน้ำ ช่วงแรกๆก็รดน้ำเช้าเย็น ถ้าอากาศแล้งก็ให้เขาเช้าเย็น แต่ถ้าธรรมดาก็วันหนึ่ง แต่ถ้าฝนตกช่วงนี้ก็ไม่ต้องรด เขาต้องการน้ำแล้วก็ให้ปุ๋ย Kru~noo ก็ทำปุ๋ยหมักไม่กลับกองแบบนั้นนะคะ ก็คือใช้วัชพืช3ส่วน แล้วก็ มูลสัตว์1ส่วน ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ หลังจากนั้นก็พอผลผลิตเขาดีเราตัดแต่งกิ่งแล้วเมื่อเขาโตนะ เมื่อเขาออกดอกเริ่มมีดอกสักดอกสองดอกช่วงแรกมันจะร่วงก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็อาจจะมีฮอร์โมนที่จะทำให้ขั้วไม่หลุดก็ได้ เช่นจุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือจุลินทรีย์เปลือกกล้วยก็ช่วยให้ไม่หลุดเหมือนกัน Kru~noo ก็ใช้ขี้เถ้า ใช้ น้ำส้มควันไม้ แล้วก็จะมีเปลือกไข่บ้างอะไรเงี้ยเข้าผสมผสาน Kru~noo ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยนะคะ ที่ลูกใหญ่ๆแล้วสวยๆแน่นๆเนี่ย ของ Kru~noo ไม่มีอะไรเจาะเลยนะคะ เห็นไหมคะ Kru~noo จะถูกใส่ถุงไว้ให้ แล้วลูกก็จะใหญ่สวยอะทุกคนเนี่ย Kru~noo ไม่ได้เลี้ยงอะไรเลยเนี่ยแล้วเขาสมบูรณ์มากนะ เป็นเรื่องไม่ยากเลยนะ Kru~noo แนะนำให้ทุกคนไปปลูกนะ อยากให้ทุกคนมีอาชีพ แล้วก็ทำกิน แล้วก็ถ้าไม่มีโรงเรือนใหญ่แบบ Kru~noo จะปลูกเองข้างบ้าน ก็แค่เอาไม้เสาปักอย่างเงี้ยค่ะ มาหาไม้ไผ่แล้วปักแล้วใช้ตะกร้าแบบนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยตะกร้าแบบเนี้ย แล้วก็เอาดินมาลง เอาอะไรมาลงเนี่ย ตะกร้าแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ปลูกได้ค่ะ เพราะเขาไม่ต้องการอะไรลึก ไม่มีรากแก้วอะไร แล้วก็ปลูก แล้วก็ลองดู ทดลองก่อนก็ได้ต้นสองต้น แล้วค่อยเอาไปลงในสวนในไร่ในแปลงของตัวเอง เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวไป <laughs> บ๊ายบายนะคะ original pure ๆเลย เอ๊ะมาสร้างความสุขด้วยการปลูกต้นไม้ของเราไว้กินเอง เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ